มาขึ้นทางนู้นครับคุณเขา ไปนี่ทางนี้ทางนี้บันไดอยู่นี่ บันไดอยู่นี่ครับ
แต่มันสูง
โอ้ยอยากจะขึ้นตั้งแต่3 ขวบ ตอนพี่มะนาวมาพี่มะนาวมา5 ขวบแล้วนะลูก หนูขึ้นแน่นะ ขึ้นแน่นะ โอ้โหตรงแนวเลยไปไปไป ลองดูไม่ลองไม่รู้ ขึ้นเองได้ไหมครับ ไอ้ยา เหนื่อยไหม มันสูงนะไหวจริงเหรอไม่งอแงนะ
เห็น
โอ้โหเก่งมากเลย ไม่น่าเชื่อ อะไร ครับ เหนื่อยไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขึ้นดีๆขึ้นดีๆ
เห็น
อ้าวถึงขั้นแรกแล้วโอ้ยเก่งมาก อันนี้ถนนคุณเขาต้องข้ามถนนต้องดูไม่มีรถครับไปได้ ไปได้ ป้ายังหอบแล้วอะคุณเขาไม่หอบ คุณเขาไม่เหนื่อย โอ้ป้าเหนื่อยแล้ว สนุกไหมครับ
สนุก
โอ้โหเก่งมาก ไม่น่าเชื่อป้าทึ่ง
ป้าเป็นครับผมขึ้นเก่งครับ
ครับ เก่งมากเลยครับป้าปิ่มหอบแล้วคุณยังไม่หอบเลย ป้ารู้สึกสงสารตัวเอง
สูงมากเลย
สูงมากจริงๆถ้าไม่เฉพาะขุนอยากขึ้นป้าไม่ขึ้นแล้วนะป้าเหนื่อย
ผมอยากวิ่งให้เร็วกว่านี้
มาไม่ต้องลูกไปช้าๆเดี๋ยวตกนะมันสูง อ้าวดีๆครับดีๆ
ขาผมจะหักแล้วนะ
ขาคุณจะหักแล้วเหรอ ไหวไหม
ไหว
อีกไกลมากเลยนะ ไหวจริงๆเหรอ
ใหญ่
ไม่ไหวเปลี่ยนใจกลับได้นะกลับไหม
นี่มีวัดอยู่ตรงนี้
ใช่ข้างบนจะมีพระรูปใหญ่มากลูก คุณเขาจะไปดูพระใช่ไหม อยากขึ้นมาหลายวัน กว่าป้าจะได้พามา กลัวไหมคุณเขากลัวไหม
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวหรอก ไหนดูสิสูงไหมคะสูงขนาดไหน
ถึงขนาดนี้
โอ้ขนาดนี้เลย สูงมาก ป้ายังหอบแล้ว อ้าวถึงชั้นที่2แล้ว
ถึงกันที่ของแล้ว
เหมือนเดิมมีรถไหมครับ
ไม่เยอะเยอะ
โอเค ไปได้ครับไม่มีรถ
ไม่ไปเยอะ
ชั้นสุดท้ายแล้ว ชั้นสุดท้ายแล้วครับ อ้าว คือป้าหอบแล้วอะตอนเนี้ย
ป้าไม่ช่วยเหรอ
<laughs> ป้าจะไปช่วยอะไรคุณได้
หนูช่วยเองได้ไหม
<laughs> คุณนะต้องช่วยป้า <laughs> ป้ายังเอาตัวไม่รอดอยู่ <laughs> คุณไม่เหนื่อยเหรอครับ
ไม่เหนื่อย
โอ้ยคุณเก่งมากอ่ะป้าไม่อยากจะเชื่อเลยเด็ก3 ขวบ คุณแข็งแรงมากนะลูก คุณแข็งแรงกว่าป้าอีก
ถึงสองแล้ว ถึงทางที่สามแล้ว
คุณเขาไม่หอบสักนิดเลยเหรอลูก คุณเขาพาป้าเดินไม่หยุดขนาดนี้ปกติป้าไม่เคยเดินไม่หยุดแบบนี้นะ อ้าวถึงถนนแล้วคุณต้องดูรถนะลูกมีรถไหม
ไม่มี
โอเค ถ้าไม่มีรถไปได้มีรถหยุดก่อน อ้าวไปทางนู้นลูกไปทางนู้น ไปทางนู้น คุณป้าหอบคุณหลานไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ คุณหลานยังยิ้ม อยู่เลย
นั่นไง
นั่นไงถึงแล้ว
ตัวใหญ่ขนาดนี้
ตัวใหญ่มาก พระครับลูกรูปใหญ่ครับ
ใช่เยอะ
บอกว่าพระรูปใหญ่ไม่ใช่ตัวใหญ่ครับ เอาใหม่พระรูปใหญ่
พระรูปใหญ่เหรอ
ใช่ครับไปดูเร็ว เก่งมากเลยไปดูวิวกันสวยมากเลยนะ ชอบไหมเอาคุณเขาไหว้พระก่อน อ้าวไหว้พระไหมครับ
เดี๋ยวคุณอยากกลับบ้าน
อ้าวไหว้พระก่อนครับทุจ้าเลย
อยากจังเลย ป้าปี มีจำไหม
จะนาถัง
ตะนาถัง
โลกเสฏโถ
โจตเสโถ
สักลัง
สะยำ
กิเลสัง
กีสัง
เฉ
เส
วานะโพเทสิ
วันนะเยสิ
ชะนัง
ชนัง
อนันตัญญัง
อนันตัญญัง
เก่งมากครับแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
แล้วคุณเขาจะมาใหม่นะครับ
เดี๋ยวคุณเขาจะมาใหม่นะครับ
สาธุ กราบด้วยลูกกราบเลยก้มกราบก่อนครับ โอ้เก่งมากครับ ดีๆนะลูกระวังตกนะครับ
แบบนี้เดี๋ยวมันจะล้มในวันใด
ครับ เขาต้องระวังนะ
เห็นไหม ขุน ฉุดแข็งแรงมาก
ครับแข็งแรงมาก
ถึงตั้ง
ขุนเขาแข็งแรงสุดๆขุนเขาลงดีๆนะครับลงจะยากกว่าขึ้นนะครับขุนเขาต้องระวังตกลงไปนั่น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  อ้าวขุนเขาต้องระวังนะตกป้าไม่ช่วยนะ อ้าวก้าวให้มั่นคง เห็นไหมเมื่อกี้เกือบลื่นแล้วนะเมื่อกี้เกือบลื่นแล้วนะโอเค เก่งมากครับค่อยๆนั่นแหละ ไปทีละขั้นไม่ต้องรีบ
อันนี้คือมีใหญ่ใหญ่
มีแมงมีแมงแมงตัวเบ้อเร่อเลย
มีตัวใหญ่
แมงตัวใหญ่ครับอ่ะ ไปต่อนะ
ไปต่อดีกว่า
ไปต่อกันเถอะ
เยอะ
ไปกันต่อแบบไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวล้ม เก่งที่สุดในโลกเลยลูกใครนะ ลูกใครเอ่ย
ลูกแม่
ลูกแม่อะไรครับ
ลูกแม่
มาเร็วไม่มีรถแล้ว
เห็นไหม
ถ้ามีรถข้ามไม่ได้นะครับ ลูกแม่วานอ้าวอันนี้ก็ชันนะต้องระวังนะพอชันเนี่ย พอไม่ชันไม่เป็นไร
เห็นไหม ขุนหยุดแข็งแรงไหม
ขุนแข็งแรงครับขุนแข็งแรงกว่าป้าอีกครับ
ป้าปิ่มชนะขุนไม่ได้หรอก
ป้าปิ่มชนะขุนไม่ได้หรอกครับป้าปิ่มยอมแพ้ขุนทุกเรื่องแหละครับ
ใช่
ป้าปิ่มเคยชนะขุนด้วยเหรอ อ้าวจะชนะตรงที่ขุนล้มนี่แหละ ถ้าขุนล้มนี่แพ้เลยนะลูก
ขุนเดินแบบนี้ก็ไม่ยอม เห็นไหมขุนแข็งแรงด้วย
ขุนแข็งแรงด้วยใช่ขุนแข็งแรงมากครับ
อีกเส้นหนึ่ง
ครับ
แม่อันนี้ใช่นี้ป้าเด็กอันนี้ใช่เส้นนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อีกเส้นหนึ่งใช่ไหม หรือแม่
อีกชั้นหนึ่งครับนี่ชั้น2แล้วอีกชั้นหนึ่งก็ชั้น3
นี่ก็เดินมันแข็งแรง
อ้าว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 
เดินก็แข็งแรงนี่นา
ร่วงนะร่วงนะ
เดินก็แข็งแรงนี่นา
เดินก็แข็งแรงครับ
ที่สองแล้ว
ชั้น2แล้ว
อันที่สองแล้ว
ชั้นที่2แล้วกล้าไปไหม
ลาไป
กล้าไปครับ
ลาไปครับ อันที่สองแล้ว
ชั้นที่2ไปกำลังจะถึงชั้นที่3แล้วนะ
นี่เขาเดินบันไดวัดตรงนี้เหรอ
เขาเดินบันไดวัดครับไปไม่เป็นไรลูกเขาไม่ทำอะไรหนูหรอกหนูยังเล็กอยู่
ไป
หนูมากับป้าด้วยหนูไม่ต้องกลัวหรอก
ผมก็ไม่กล้ากลัวหรอก
ใช่ป้าจะปกป้องขุนเอง
ขุนเจ็บ
ป้าเคยทิ้งขุนหรอ
ไม่เคยทิ้งขุนอย่าง
ไม่เคยทิ้งหรอก ถ้าป้าทิ้งขุนขุนต้องบอกเขาว่ายังไงนะครับจำได้ไหมป้าปิ่มสอนไว้อะ
นี่เอง
พาไปส่งที่ไหนนะ
จะพาไปถึงที่บ้านสีชมพู
พาไปส่งที่บ้านสีชมพูคุณเขาเป็นลูกใครนะครับ
เป็นลูกแม่วัน
ลูกพ่ออะไรด้วย
ลูกพ่อนุช
ลูกพ่อนุชคุณตาล่ะหลานคุณตาอะไรเอ่ย คุณตาอะไร
คุณตายิดไหม
คุณตาสำลิด
คุณตาจับยิด
คุณยายล่ะ
เอ้ยอีกแค่นึง
บาย
นี่คือ
อีกชั้นสุดท้ายแล้วครับ
ชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ
ชั้นสุดท้ายแล้วครับไปเร็ว
สีเขียวมาก
สีเขียวมากอันนี้ต้องเดินดีๆนะลื่นนะระวังสะดุดนะครับ อ้าวถ้าสะดุดนี่พลาดล้มเลยนะ
แบบนี้ก็ค่ะ
โอ้ยจะถึงแล้ว
ป้าปิ่มชนะขุนอีกอ่ะ
โอ้คุณเขาใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีในการลงจากเขาคุณเขาเก่งอะไรขนาดนี้เนี่ย คุณเขาเก่งกว่าป้าอีก น่า เห็นไหมเกือบแล้วเกือบมีบทเรียนแล้วไหม เกือบแล้วไหมครับ
แค่นึง
สิ่งที่ป้าเตือนกำลังเกิดขึ้นแล้วนะ
อีกแค่นึง
คุณเขาเกือบล้มแล้วนะ
อีกแค่นึง
ล้มหรือยังคุณเขาล้มหรือยัง
ไม่ยอม
ไม่ล้มเก่งมาก
เห็นไหมอีกแค่นึง
ต้องระวังนะอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้อีกนะเมื่อกี้ลื่นนะ